สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแชร์ เราจะมาขอแชร์ ก็ เจอลูกค้าปวดมาเยอะ แล้วก็หลายๆคนก็คงปวด ขับรถเยอะทำงานเยอะเดินเยอะวิ่งเยอะ หรือว่าเล่นกีฬานั่นเอง ปกติแล้วใช้ข้างขวาเยอะกว่า แต่ข้างซ้ายเนี่ยจะปวดเยอะกว่านั่นเอง เป็นข้างที่ลุ้นแทนข้างขวา เส้นที่ปวดเนาะบางทีก็จะปวดตั้งแต่สะโพกก็จะเล้าลงมาด้านข้าง เป็นเส้นขาด้านนอกนั่นเอง เล้าลงมาแบบนี้เลยนะ นี่เราจะชี้ให้เห็นภาพก่อน จะเล้าไล่ลงมาแบบนี้ ใครมีอาการแบบนี้อยู่ก็ ฟังก่อนก็ได้นะเผื่อได้นำไปปรับใช้นั่นเอง ก็จะเล้าลงมา ก็จะเหวี่ยงเข้านี่ แล้วก็จะปวดมานี่เลยนะทุกคน มันจะวิ่งลงมาแบบนี้เลย เชื่อว่าคนที่มีอาการอยู่คือพูดแค่นี้ก็เข้าใจได้แหละความปวดนั่นเองก็จะวิ่งมาจนถึงนี่ ไม่ใช่หยุดอยู่แค่นี้นะคะ ก็จะมาจนถึงนี่ ขออนุญาตพับให้ดูนะคะในแนวพอเขาวิ่งมานี่เขาจะมานี่เลย ออกที่3นิ้ว 3นิ้วนี้นะเนี่ยเห็นไหม มันจะยาวยาวขึ้นมาแบบนี้เลย อาการที่ปวดนะจะยาวจริงๆถ้ายาวสุดก็คือยาวสุดขึ้นมาจนถึง ท้ายทอย นะท้ายทอยเลยเส้นนี้แต่ในคลิปนี้เราจะมา แนะนำวิธีการนวดในช่วงของตั้งแต่ น่องหรือว่าขาท่อนล่างนั่นเองปกติแล้วต้องไล่มาตั้งแต่ท่อนบน แล้วก็ลงมาตรงท่อนล่าง แต่ว่าหลายคนน่ะก็จะแก้ที่ปลายเหตุก่อนก็คือท่อนล่างเพราะว่าเวลาปวดมันจะปวดอยู่แถวเนี้ยแต่อาการจริงๆมันจะอยู่ข้างบน ทีนี้เราก็จะมาแชร์การนวด ท่อนล่างตั้งแต่ ใต้พับเข่าใต้พับเข่าไล่ลงมาจนถึง ตะตุ่ม นะไล่ลงมาจนถึงตะตุ่มแล้วก็ไปที่ปลายนิ้วนั่นเอง สามารถ นวดให้คนที่บ้านได้เทคนิคนี้สามารถนวดให้คนที่บ้านได้หรือว่านวดให้คุณพ่อคุณแม่ได้หรือจะนำไปปรับใช้นวดให้กับลูกค้าหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการได้นะเพื่อนๆอันนี้เรามาแชร์ เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งปกติแล้ว ถ้าใช้นิ้วกดก็กดได้เลยถ้าใช้ศอกกดก็กดได้เลยคนที่ปวดเนี่ยสังเกตได้แถวนี้จะตึงมากจะตึงแข็งแน่น ตรงนี้ตึงแข็งแน่นแล้วก็เป็นก้อน เป็นก้อนจะประมาณนี้อยู่ช่วงนี้ แล้วก็จะมีอีก แนวหนึ่งก็คือแนวนี้ที่เป็นก้อนแข็งๆจะอยู่ประมาณนี้เวลาปวดเขาก็จะปวดทั้งน่องนั่นแหละ แต่นี่เป็นเทคนิคการนวดนะเรามาแชร์ในสไตล์ของเรานั่นเอง นวดเราก็จะเน้นนวด ขาด้านนอก แนวนี้มาเลยนะ อันนี้ชี้ให้ดูปกติแล้วต้องเขียนให้ดูใช่ไหมนี่ขอชี้ให้ดูเลยแล้วกัน จะใช้นิ้วคลึงก่อนก็ได้ นิ้วคลึงคลึงคลาย เพราะว่าเวลาปวดมันจะปวดมากๆ คลึงคลายก่อน อย่าเพิ่งลงหนัก อย่าเพิ่งลงหนัก คลายให้กล้ามเนื้อน่องได้คลายตัวทั้งน่องก่อนก็ได้ เพราะว่ามันจะได้กดแล้วลึกในรอบต่อๆไปนั่นเอง ก็จะค่อยๆคลาย โป้งคู่ชิดคว่ำ ยกตัวทิ้งน้ำหนักได้นะทุกคน ยกตัวทิ้งน้ำหนัก เห็นไหม ถ้าเจอก้อนก็หน่วงเน้นนิ่งได้เลย แช่ไว้ ถ้าเจอแข็งๆเราก็หน่วงเน้นนิ่งไว้ แล้วก็แช่ไว้ เห็นไหม มันก็จะเป็นก้อนแข็งๆ ใครที่มีอาการเหล่านี้อยู่ก็หยุดฟังหยุดดูก่อนก็ได้นะคะ เพื่อนวดด้วยตัวเองได้นะคะ สาวน่องตัวเองใช้ยาหม่องนะคะ คลึงคลายได้ อันนี้แนะนำเลย 2-3 รอบนะคะ ก็จะคลายดี ถ้ายังคลายไม่ดีก็สามารถลงศอกได้ อันนี้จะเป็น step การกดนวดก่อน แล้วก็จะเป็น step ใช้ยาหม่องรีดหรือว่าน้ำมันช่วยรีดนั่นเองนะคะ step การนวดไม่จำเป็นต้องนวดหนักนะคะ แต่ว่าจะคลายดีฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ดีนั่นเอง มาจนถึงข้อ ข้อนี้อาจจะไม่มีเนื้อหรือไม่มีอะไรให้กดเลย แต่เราเน้นการคลึงวน ถ้าคลึงวนแบบนี้มันจะคลายได้ดี รู้สึกดีนะคะในส่วนนี้ใครที่ใช้ขาใช้เท้าเยอะ รอบตะตุ่มเลย เป็นยาหม่องคลึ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 งรอบตะตุ่มแล้วก็ดันไปจนถึงปลายนิ้วหลังเท้าปลายนิ้ว แบบนี้ได้เลย 2-3 รอบนะคะ อันนี้คือสาธิตให้ดูก็จะ 1 รอบ 2 รอบนะคะ ถามว่ากดแค่นี้คลายไหม จริงๆกล้ามเนื้อไม่ต้องกดแรงเขาก็คลายนะคะ เราอย่าให้ลูกค้าเกร็งสู้ ให้ลูกค้าสบายๆ ก็คลึง ศอกก็ลงได้เลยนะ ศอกเฉียงหน้า 45 องศา 45 องศาเนี่ยมันจะดีนุ่มนวล แต่ถ้าทิ่มกลางอย่างนี้ก็จะโดนแนวกล้ามเนื้อมัดใหญ่ จะไม่โดนแนวที่ปวดเนี่ยถ้าลงอย่างเงี้ย มันจะเป็นการคลายน่องโดยรวม ถ้าลงแบบเนี้ย แล้วก็กลิ้งศอกใหม่ คลายโดยรวมได้ดีเหมือนกัน 1-2 รอบ คลายโดยรวมนะ แต่ถ้าเฉียง 45 องศาปั๊บ เห็นไหมปลายศอกก็จะเข้าแนวที่ปวดเลย จับโดนแนวที่มีอาการเลยนั่นเอง หรือไม่เราก็จะ อันนี้เราจับบิดได้นะ ค่อยๆบิด เพราะว่าเรามีผ้ารองอยู่แล้ว ค่อยๆกด หน่วงเน้นนิ่ง ช้าๆเรื่อยๆ 2-3 รอบนะ กดไล่ นี่เราก็ทำให้ดูหนึ่งรอบ นะปลายศอกมันจะทิ่มไปในแนวที่ปวดเลยว่าแนวกล้ามเนื้อข้างนอกนั่นเอง มันจะโดน ถ้าเฉียงศอกได้ เอาไปแก้อาการได้เลยแหละ เทคนิคนี้สไตล์นี้ มันจะมีบางมุมที่เข้าได้ดีนั่นเอง โยกตัวทิ้งน้ำหนักเสมอนะคะ มาถึงช่วงนี้ก็เฉียงแล้วก็จิกได้เลย การหมุนทิศทางศอกทิศทางมือเนี่ยมันก็จะเข้ามุมได้ ขึ้นอยู่กับเราปรับใช้ได้หมดเลย ไม่มีถูกไม่มีผิด ข้อควรระวังก็คืออย่าไปกดข้อพับเลยในตอนที่ขายังวางอยู่อย่างนี้ กดข้อพับได้ก็ต่อเมื่อเราพับขาขึ้น ค่อยๆกดจุดสัญญาณข้อพับนั่นเอง แล้วโยกตัวทิ้งน้ำหนักเหมือนเดิม คืนคลายตาตุ่มข้อเท้าเนี่ยรู้สึกดีมากเลยนะ ใครที่เดินเยอะยืนเยอะเนี่ย ช่วงนี้ถ้านวดดีๆนวดได้เยอะเนี่ยคลายได้ทั้งขาเลย ปรับใช้นะคะ ทีนี้เราก็จะลง ถ้ามีน้ำมันก็ใช้น้ำมันได้ ถ้ามียาหม่องก็ลงยาหม่องได้นะคะ ส่วนท่อนบนก็จะเป็นคลิปถัดไปในอนาคตนะคะ นี้เราจะมาเน้นนวดท่อนล่างในส่วนนี้ก่อน เบี่ยงขานิดนึงก็ใช้โป้งรีดได้ ค่อยๆรีดเรื่อยๆ โป้งรีดได้ ศอกรีดได้ ปกติจะตึงจะแข็งเวลาปวดเนี่ยพับเข่าไม่ได้ ผู้สูงอายุนะนวดแบบนี้ ได้ดีมากๆเลย เพราะเราค่อยๆคลึงค่อยๆวนแบบนี้ ใช้ยาหม่องหรือใช้น้ำมันแบบนี้เลย สำหรับผู้สูงอายุ น้ำหนักก็เรื่อยๆ สำหรับผู้สูงอายุนะน้ำหนักเรื่อยๆ ถ้าจะนวดให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านที่ท่านสูงอายุนะก็ แบบนี้ได้เลย ค่อยๆรีดค่อยๆไล่แบบนี้จะวนขึ้นวนลงได้ แล้วมันก็จะนิ่ม แต่สำหรับลูกค้าเราก็ใช้ศอกได้นะใช้ศอกใช้นิ้วแบบนี้ละได้ ค่อยๆรีดไล่ยาว สั้นยาวได้ น้ำหนักนี้ให้เน้นในการโถมน้ำหนักนะคะไม่ให้เน้น จะไม่เน้นใช้แรงจากข้อมือหรือว่าหัวไหล่นะคะ โถมทิ้งน้ำหนักจะได้ดีมากๆโยกตัวไปเลยทิ้งไปเลยน้ำหนัก ถ้าใช้น้ำหนักจากหัวไหล่จากแขนนะคะเราจะเกร็งหน้าท้อง สุดท้ายแล้วมันจะทำให้ท้องเราอะ เป็นเส้นนะคะด้านซ้ายหรือว่าท้องแข็ง หมอนวดนี้จะรู้ดีนะคะ นี่ข้อควรระวัง การนวดคนอื่นได้เราก็ต้องรู้จัก save ตัวเองได้เหมือนกันนะคะดูแลคนอื่นแล้วก็อย่าลืม ดูแลตัวเองด้วย เนี่ยเขาจะรีดไล่ เน้นหน่อยก็คือตรงนี้ ถ้ารีดแบบนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแต่ว่ามันก็คลายได้ดี ก้อนหรือว่าไอ้ที่เป็นแท่งๆอยู่แถวเนี้ยมันก็จะค่อยๆนิ่มลง ให้แตกไม่แตกนะคะแต่เราจะคลายให้นิ่มลงให้ได้มากที่สุดนั่นเอง แล้วก็ส่วนนี้บางทีก็จะเห็นเป็นก้อนเป็นแท่งนะคะ ก็รีดเหมือนกัน แต่ถ้ารีดแล้วเราเหนื่อยเราไม่ถนัดเราก็ ศอกนะคะปลายศอกของเรา ลงเลยในท่านี้ท่าเดียว เราก็จะนั่งอยู่ท่าเดียวทิศทางเดียวนี้ได้ เพราะเราจะเน้นรีดลงไปที่ ข้อเท้าแล้วก็ไปออกที่ปลายเท้า ช้าๆเรื่อยๆหน่วงนิ่งๆแบบนี้ เจ็บแต่ดี ลูกค้าก็จะไม่เกร็ง แต่ถ้าลงเจ็บเกินไปลูกค้าจะเกร็งแล้วก็มันไม่ค่อยคลาย เผลอๆขาหนึ่งของลูกค้าเขาก็จะพร้อมที่จะดีดเรานั่นเองนะคะ ระวังด้วย 2-3 รอบนะคะ ค่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็เหวี่ยง ถ้าจะเอาเส้นนี้เลย เบี่ยงเท้านิดนึง กด นี่มีปัญหาจริงๆนะคะเนี่ย ปลายศอกนะคะ ใช้ปลายศอก รีดไปจนถึงตาตุ่มไว้ 2-3 รอบ แล้วก็จิกได้ จิกแล้วก็แช่ ที่จิกในแนวนี้เพราะว่าจิกแล้วมันจะไม่หลุดนะ จิกแล้วก็กดลง มันจะไม่หลุด แข็งๆเป็นก้อนนะมันจะไม่หลุด ก็จิก ค่อยๆลงแล้วก็แช่ไว้ จิกมาถึงตรงนี้นะ สามจุด หลังจากนั้นค่อยรีดต่อ จิกเสร็จก็ลากเลย รีดไปไว้ที่ตาตุ่ม พอช่วงจากตาตุ่มไปจนถึงปลายหลังเท้าเราจะใช้เป็นนิ้วโป้งนะคะ รีดไล่ ถ้านั่งไม่ถนัดก็ขยับตามได้นะคะ โยกตัวขยับตาม หามุมของตัวเองให้ได้ ให้ท่าที่เหมาะสม แล้วก็จัดท่าลูกค้าในท่าที่เหมาะสมในการนวด โยกตัวทิ้งน้ำหนักนะคะ ศอกนี้เราวางไว้เฉยๆ แรงเอามาจากหลังนะคะ แรงมาจากหลังมาจากขา ถ้าแรงมาจากไหล่ ไหล่จะตั้งนะคะ มันจะทำให้เราปวดสะบัก ปวดต้นแขน ปวดคอบ่าไหล่ หมอนวดเองอะค่ะ จะปวด เอานวดไปเราก็ต้องเซฟตัวเองไปด้วย เห็นไหม ก็จะนิ่ม เท่านี้ก็คลายนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ใครที่เจอลูกค้าที่มีอาการที่กล่าวมานี้ หรือว่าเอาไว้นวดให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน นวดให้ผู้สูงอายุ ก็นวดเท่านี้ แต่ว่าเพิ่มรอบในการนวด จากปกตินวด 10 นาทีก็เป็น 15 นาที 20 นาที จาก 1-2 รอบก็เป็น 2-5 รอบได้ ส่วนพับเข่านะคะ ก็จะรีดคลึงให้รู้สึกสบายผ่อนคลาย เลือดก็จะไหลเวียนได้ดีขึ้น คลึง คลึง น้ำหนักก็สบายๆเรื่อยๆ พอเรารีดมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม นี่จะพับให้ดูนะว่าจะไล่ยังไง นี่ พอศอกเรารีดมาถึงนี่ เรามากองไว้นี่ แล้วทีนี้มือเราก็จะรีดไล่ รีดไล่คลึงคลายรอบ ตาตุ่มหรือว่ารอบข้อเท้าได้ รอบเลยนะคะ มันไม่มีเนื้อให้กด แต่เราใช้เป็นการรีดคลึงคลาย อันนี้รู้สึกดีมาก เป็นส่วนที่รับน้ำหนักของร่างกายเลยนะคะ ข้อเท้านี่สำคัญมากๆเลย เป็นจุดเล็กๆที่สำคัญ เพื่อไล่ลมแล้วก็ให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนั่นเอง รีดไล่ออกไปเลย รู้สึกดีนะคะ ไล่ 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 แล้วก็สุดท้ายเราก็จะไปดึงนิ้ว ดึงแบบไม่มีเสียงก็ได้นะ ดึงยืดยืด ดึงยืดยืด ไม่จำเป็นต้องดีดนิ้วให้เสียงดังนะ บางทีลูกค้าพักผ่อนอยู่อาจจะตกใจ แบบตรง คลึงข้อเท้าขึ้น จะกดฝ่าเท้าออกด้วยก็ได้นะคะ กดฝ่าเท้าออกได้ ถ้ามือไม่ถนัดกดนะคะ ถ้ามือไม่ถนัดกด ถ้าเตียงไม่สูงก็ใช้เข่ากดได้เลย ใช้เข่ากดคลายได้เลยในส่วนของเท้า ในท่านอนคว่ำนี้เลย สองข้างก็นวดให้เท่ากันนะคะ สเต็ปนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ง่ายๆ สบายๆ ที่นำมาแชร์กัน ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับในส่วนของน่องนะคะ การปวดขาที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ